ก็นี่แหละสิ่งที่ได้แต่สำคัญคือสติที่มันแนบกับพุทโธนั่นแหละ
อืม
ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าให้เหมือนกับแม่โคชำเลืองลูกโค
แม่โคชำเลืองลูกโค
ใช่ครับเหมือนที่พุทธองค์สอนเหมือนกัน
แอบส่องดูแอบส่องดูเนี่ยเหรอคะ
ใช่เหมือนแม่โคกินหญ้าอยู่แล้วก็มีลูกโคก็กินหญ้าอยู่เหมือนกันแต่ว่าให้เรานึกถึงพุทโธเนี่ยก็คือเหมือนลูกโคอย่างนี้
ชำเลือง
น่ารักจังเลยอ่
อืม
เออ
ะ
เอ้ยฉันแอบเห็นเธออยู่นะอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ก็ถ้าเรา เออถ้าเราแบบ
อย่าไปเพ่งนะ
เผลอถ้าเราเผลอ
อ่า
ถ้าเราเผลอลูกโคก็อาจจะวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้
ใช่อุ้ยลูกโคเรา
อ๋อ
ใช่แต่ถ้ามันจะแน่นหนามากขึ้นก็ผูกลูกโคไว้ด้วยพุทโธแทน
อืม
อ
อ่า
ก็คือ
ืม
สายสายใยของสตินั่นแหละที่ผูก
ค่ะ
อืม
ลูกโคเอาไว้ในท้องเรา
อ่าลูกโคลูกโคซนอยู่นะบางทีลูกโคไปนู้นนะ
อืม
ใช่แต่เราก็ดึงมาด้วยพุทโธพุทโธพุทโธ
อืม ลูกโคลูกโคไปจักรวาลแล้ว
ลูกโคคะ
พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธกลับมาที่
ม
กลับมากลับมา
ู
พุทโธ
กลับมาที่ศูนย์กลางกาย
ใช่
อ่า
น่ารักอ่ะ
ใช่พุทโธไปไปนอกโลกแล้วดาวอังคารแล้วเอากลับมากลับมาพุ
ใช่แต่
โคคะ
ทโธ
กลับมาพุทโธ
พุทโธ
ลูกโคลูกโค
ลูกโค
กลับมา
เออกลับมาที่ศูนย์กลางกาย